มาฮอดแล้วบ่ลูก เมื่อยบ่
แม่ แม่อย่าจับดน เสื้อดนสิเปื้อน เบิ่งมือแม่นั่นน่ะจักไปเฮ็ดอิหยังมา สกปรกคัก นี่เบิ่งหม้อดู ทั้งดำทั้งสกปรก แบบนี้ยังใส่เอามาเฮ็ดกับข้าวอีกอยู่ ผู้ใดสิกินลงวะ
แล้วมึงสิให้กูเฮ็ดแบบใด เงินทุกบาททุกตังค์ที่กูหาให้ได้ กูต้องให้มึงตลอดแม้แต่กูเป็นผู้หาเองกูยังไม่ได้ใส่จักบาท แล้วมึงสิให้กูเอาเงินมาแต่ไสไปซื้อของใหม่ๆมาใส่
แม่ แม่สวัสดีครับ
ครับ มาฮอดแล้วบ่ลูก เมื่อยบ่
แม่ แม่อย่าจับดน เสื้อดนสิเปื้อน เบิ่งมือแม่นั่นน่ะ จักไปเฮ็ดอิหยังมา สกปรกคัก
แม่ขนฟืนไปเผาถ่านฮกก็สิแล้ว แม่เลยบ่ทันล้างมือเห็นหลามาแม่ดีใจแม่ก็เลยออกมาหาบ ไปไปนั่งก่อนเดี๋ยวแม่เซ็ตให้
บ่ต้องหรอกครับแม่ เดี๋ยวผมเซ็ตเอง ถือให้แม่เซ็ต มันสิเปื้อนไปกันใหญ่อะ แม่หูบ่ ว่าเสื้อตัวนี้ราคาเป็นหมื่นเลยได้แม่ ต่อไป อย่าจับอิหยังซุ่มซี่ซุ่มห้าอีกล่ะ
แม่ขอโทษ ทีหลังแม่สิบ่จับอีกดอก ไปเข้าไปกินน้ำก่อนลูกปะ มา มาลูกมา เอาลูก กินน้ำก่อนเด้อ
แม่ เป็นหยังแก้วคือดำคักแท้
มันกระดำยังสิมาแต่ใดแหละลูกมันใส่โดน
โอ้ย คันสีดำปานนี้ข่อยกินบ่ได้ดอกเด้อ บ่แม่นเชื้อโรคเต็มอยู่ติปะเทื่อข่อยกินไปเชื้อโรคเข้าไปในกระแสเลือดข่อยเสียจั่งใด ผู้ใดสิรับผิดชอบ แม่ ข่อยเป็นถึงด็อกเตอร์เลยได้แม่ ชีวิตข่อยน่ะมีค่า ข่อยสิมาตายญ้อนน้ำแก้วเดียวบ่ได้เด้อ
มันบ่เป็นหยังดอกลูกแม่กินอยู่ซุมือแม่กินอยู่ซุมือก็บ่เห็นเป็นหยังถ้าบักหลาเป็นเด็กน้อยบักหลาก็กินน้ำห้วยน้ำคลองมา ก็ยังเป็นผู้เก่งผู้ฉลาดอยู่เด้อลูกได้เป็นถึงด็อกเตอร์ มันบ่เป็นหยังดอกเอากินก่อน
บ่บ่บ่ คันสิสกปรกปานนี้ข่อยกินบ่ได้ดอก
ก็สั่นแม่ไปซื้อน้ำขวดร้านค้ามาให้เด้อ
ครับแม่ จะได้กัดเร็วๆเด้อ ข่อยหิวน้ำ
ยาย ลูกชายเจ้ามาแล้วติ แม่นบักดลแม่นบ่นั่น
แม่น ลูกข่อยมันไปเรียนอยู่กรุงเทพ มันจบด็อกเตอร์แล้วมันหัวก็สิว่างมันหัวก็สิได้มาเยี่ยมแม่
จักแม่นเจ้าได้ลูกดีคักเนาะเรียนจนจบด็อกเตอร์เจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งส่งมันเรียนจบฮอดด็อกเตอร์ เขาคือว่ามันใช้เงินหลายคักแท้
ก็แม่นอยู่ ข่อยก็อดสาสู่เอานั่นล่ะ ข่อยก็เผาถ่านรับจ้างทั่วไปได้เงินข่อยก็เก็บไว้ก็พอได้ส่งให้เป็นค่าเทอมมันนั่นล่ะเดี๋ยวนี้มันก็เรียนจบแล้วล่ะ
จะมันดีคักเนาะ เรียนจบฮอดด็อกเตอร์ต่อไปนี้เจ้าก็สบายแล้วล่ะบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักอีกแล้ว เอานี่ ยากระไสเส้นมังกรดำที่เจ้าสั่งให้ข่อยซื้อมาให้นั่นน่ะ
ได้มาแล้วบ่ ขอบใจหลายๆเด้อ แต่ว่ามันจักบาทล่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ โดน โดน แม่ขอเงินมาจ่ายค่ายาน่ะนวลแน่ แม่สั่งเพิ่นซื้อ เพิ่นเอามาให้แล้วเนี่ยแม่บ่มีเงินจ่าย เพิ่นว่ายาตัวเนี่ยดีบักคักเลย แม่ก็เลยอยากกินลองเบิง
ยาอิหยังคือมาแพงแท้แม่ ตั้งสามร้อยเก้าสิบบาท
ยากระไสเส้นตามังกรดำเนี่ย มันดีบักคักเลยเด้ ไผกินเพิ่นก็ว่าดี แม่มึงก็จ่มออดออดแอดแอดว่าเจ็บปวดโน่นนี่นั่นเราบ่มีเงินซื้อพอดีเราเห็นว่ามึงสิมา เราก็เลยสั่งซื้อนำหน้าไว้ มึงก็สิให้เราบ่ได้ติซ้ำนี่
แม่ พ่อฮู้ว่าข่อยสิมาปึ๊บ เจ้าก็เตรียมโตเป็นภาระให้ข่อยเลยเนาะแม่ ข่อยบ่ได้มีเงินหลายปานนั้นดอกเด้อ เงินเดือนข่อย ข่อยก็ต้องเก็บไว้สร้างชีวิตของข่อย อันนี้เจ้าสิมาเซาเฮ็ดงาน คอยแบมือขอเงินข่อยแบบนี้ตลอดมันก็บ่ไหวเด้อแม่
เอาบักดล มึงคือเว้าจังซั่น แม่มึงเด้นี่ เราเจ็บป่วยก็ย้อนหาเงินให้มึงเรียนให้แม่ซ้ำนี่มึงให้บ่ได้ติ
เออบ่เป็นหยังดอกนวล บักโดนมันคือสิมาเมื่อยๆมันก็เลยหงุดหงิด ก็ซั่น ให้ข่อยเซ็นไว้ก่อนแหน่เด้อ ข่อยสิฟ้าวหาเงินไปให้เจ้าดอก
เออ บ่เป็นหยังดอก คันซั่นก็ข่อยเมียก่อนเด้อ
เออ ขอบใจหลายๆเด้อ
นี่ เบิ่งหม้อดู ทั้งดำ ทั้งสกปรก แบบนี้ยังใส่เอามาเฮ็ดกับข้าวอีกอยู่ ผู้ใดสิกินลงวะ
โดน มากินข้าวลูกแม่เฮ็ดแล้วแล้ว มากินข้าวลูก
เออแม่ มื้อแลง ผมว่า ผมสิกลับกรุงเทพแล้วเด้อ
เอาคือสิกลับไวแต่ลูกคือว่าสิว่ามาอยู่นำแม่เป็นอาทิตย์พุ่น
อยู่ไปก็บ่มีหยังเฮ็ดอะแม่ บ้านเฮาก็บ่มีหยัง บ้านนอกก็บ้านนอก แดดก็ร้อน เรือนก็สกปรก ข้อยอยู่แล้วข้อยอึดอัดอะแม่
อึดอัดจังไดลูกคืออยู่มาแต่น้อยจนใหญ่
ผมก็บ่รู้คือกัน สมัยก่อน ก็รู้สึกปกติ แต่พอตอนนี้ ข้อยอยู่บ่ได้อะแม่
มึงก็อย่าโพดหลาย ตั้งแต่มึงเรียนจบมาเที่ยวเนี่ยนะแม่ว่ามึงเปลี่ยนไปหลายเลย
เปลี่ยนไป เปลี่ยนนี่หยังแม่ เจ้าอย่ามาหาเรื่อง ข้อยก็เป็นของข้อยแบบนี้แต่ใดแต่ไรอยู่แล้ว
ตั้งแต่น้อยๆกูบ่เห็นมึงเป็นแบบนี้ กูเป็นแม่มึง เลี้ยงมึงมากูหูนิสัยมึงดี แต่พ่อกูส่งมึงเรียนสูงๆแล้วมึงสิมารังเกียจคนที่เลี้ยงมึงมาตั้งแต่น้อย ถ้าหูจังสิกูบ่ส่งมึงเรียนซะดีกว่า
แม่ แม่สิบ่ให้ผมขี้เดียดได้จังไดแม่เหลียวเบิ่งดู มีแต่แนวสกปรกสกปรก แล้วหม้อ หม้อที่เจ้าเฮ็ดแนวกินให้ข้อยกินน่ะทั้งดำทั้งสกปรกสนิมก็เกาะเต็มไปเบิดเลยสิบ่ให้ข้อยขี้เดียดได้จังได แม่ จักปีจักปี เจ้าก็อยู่แบบนี้ เจ้าบ่คิดสิพัฒนาหยังแน่ติแม่ ฮะ เจ้าสิอยู่กับความสกปรกสกปรกแบบนี้ตลอดไปชีวิตเลยบ่
แล้วมึงสิให้กูเฮ็ดแบบใด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่กูหาให้ได้ กูต้องให้มึงตลอด แม้แต่กูเป็นผู้หาเองกูยังไม่ได้ใส่จักบาท แล้วมึงสิให้กูเอาเงินมาแต่ไสไปซื้อของใหม่ๆมาใส่กะย้อนกูเนี่ยญาติมึงอยากอายหมู่ว่าที่มีแม่จนๆแต่พอมึงประสบความสำเร็จ มึงสิตอบแทนกูแบบนี้ติ
อ๋อ อันที่เว้ามานี่ คือทวงบุญคุณแม่นบ่
กูบ่ได้ทวง แต่กูเหลียใจคำเว้ามึง ที่มึงเห็นกูเนี่ย เป็นโตเชื้อโรค ตั้งแต่มึงลงรถมาแล้ว แม้แต่ยาขวดเดียวมึงก็ซื้อให้กูกินบ่ได้ กูคาดหวังไว้เลยว่ามึงเรียนจบมึงสิมาดูแลกูยามเฒ่าแต่กูเห็นแล้วกูหมดหวังนำตัวมึงคักเลย
แม่ ข่อยบ่ได้คิดสิเนรคุณหยังเจ้าเลยได้แม่ ถ้าข่อยมีโอกาส ข่อยก็สิส่งเงินมาให้เจ้าใช้ตลอดเรื่อยๆนั่นล่ะ แต่สิให้ข่อยมาอยู่ในบ้านแคบๆสกปรกสกปรกแบบนี้ ข่อยอยู่บ่ได้ดอกเด้อ จังไหน ข่อยไปก่อนเด้อแม่
ยาย เจ้าเป็นหยังนี่ เจ้าคือไห้
โดนโดนมันหวานสิไปกรุงเทพแล้ว
เอา มันสิกลับเป็นหยังไวแต่คือหอก็มาบ่แม่นติ
มันว่ามันรังเกียจแม่ มันว่ามันอยู่บ้านเฮาบ่ได้
คือว่าจังซั่น เฮ้ยบักเดรคุณ
มึงเว้าหยังอีเฒ่า
มึงจำบ่ได้ติ ตอนถึงสิไปเรียนนั่นน่ะมึงสัญญากับแม่มึงว่าจั่งใด
แม่ครับ แม่ ดนขอไปเรียนต่อปริญญาเอกได้บ่ครับแม่
อยากเป็นด็อกเตอร์พุ่นติลูก
แม่ครับแม่ แม่ถ้าดนได้เป็นด็อกเตอร์นี่แม่ก็สิได้สบายไงแล้วพวกน้าๆกับญาติพี่น้องเฮาสิได้พึ่งพาอาศัยกันพร้อม
เอ้ยจะเป็นหูจักความข้างนอกลูกเอ้ย
ครับน้า เด้อแม่เด้อให้โดดไปเรียนต่อสูงๆเด้อแม่
แม่สิมีเงินส่งบ่ล่ะลูก
แม่ครับดนสัญญาเลยว่าดนสิใช้เงินบ่เปลือง แล้วอีกอย่างถ้าดนได้ดีดนสิบ่ถิ่มแม่ไปไสแน่นอนครับ เด้อแม่
เออ
เด้อแม่
ก็สั่นกับแม่ก็สิสู้เอาลูก ขอให้บักหลาตั้งใจเรียนกับพ่อเด้อ
ขอบคุณครับแม่ น่า เวลามันผ่านไป ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วนะ ตอนนี้ ข่อยเรียนจบแล้ว ข่อยมีงานดีๆเฮ็ดแล้ว เป้าหมายในชีวิตของข่อยก็ต้องเปลี่ยนไปนำ สิให้ข่อยมาอยู่บ้านนอกจนจนแบบนี้ไปตลอดชีวิตติข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอก
นี่แม่มึงทั้งคนเด้
แม่ ก็ให้เราดูแลเจ้าของไปก็แค่นั้น น่า น่าอย่ามาวุ่นวายเดี๋ยวบ่ นี่มันเรื่องในครอบครัวของข่อย
แต่เรากำลังป่วยอยู่เด้ มึงสิถิ่มเราไปได้อยู่ติเราปวดหลังสิตายลูกก็บ่สะดวกมึงสิถิ่มเราได้จังได
ป่วย ป่วยก็แค่กินยาก็แค่นั้น ข่อยสิซอยหยังได้ ข่อยซอยหยังบ่ได้ดอก ยามังกรดำหะเด ซื้อมาแล้วบ่แม่นติ คือว่ามันดีคักดีแน่แท้ ก็กินเข้าไปหลายๆติล่ะ สิได้เศร้าไวๆ คันป่วยจนได้เข้าโรงพยาบาลก็แค่โต้เอิ้นข่อยก็แค่นั้นมันสิไปยากอีหยังน่ะ แม่ ข่อยไปกันเด้อ
โอ๊ย กลับมาก่อนลูกกลับมาก่อน โอ้ย กูละเหมิดคำสิเว้านำมึงเด้บักดอกเตอร์ไง คันมึงสิเรียนสูงๆมามึงดูแลแม่มึงได้ซ้ำเนี่ย มึงสิเรียนมาเฮ็ดหยัง ยาย ปล่อยมันไปซะ นี่ล่ะเพิ่นว่าเลี้ยงลูกมันเลี้ยงได้แต่โต คันได้ลูกดีก็ดีไป คันได้ลูกบ่ดี
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาทย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ
มันก็สิถิ่มให้เฮา ลำบากส่ำเฒ่าจั่งซี้ล่ะ ทำใจซะ
นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด้ แม่อยู่